ตลอดพันปีที่ผ่านมาไม่มีใครทำลายศิลาเทพได้ แต่เด็กชายวัยเพียงหกปีกลับขว้างหินแตกต่อหน้าทุกคน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และพลังลึกลับที่ตื่นขึ้น จะนำไปสู่อะไร เรื่องนี้ คุณต้องดูจนวินาทีสุดท้าย ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาลึก มีตำนานเล่าขานมานับพันปี ว่ามีศิลาเทพตั้งตระหง่านอยู่กลางลานหิน ไม่มีผู้ใดทำลายได้แม้เพียงรอยร้าว พื้นดินรอบศิลาแข็งดุจเหล็ก ต้นไม้ใหญ่โอบล้อมราวกับปกป้อง ลมเย็นพัดแผ่วผ่านยอดหญ้า เสียงใบไม้เสียดสีกันคล้ายกระซิบเตือน ชาวบ้านนับถือศิลานี้ดั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนหลีกเลี่ยงที่จะสัมผัส เพราะเชื่อว่าผู้ที่กล้าลบหลู่จะพบจุดจบอย่างน่าสยดสยอง เช้าวันหนึ่ง เด็กชายวัยเพียงหกขวบชื่อก้องภพ เดินตามฝูงไก่ไปถึงลานศิลา ดวงตากลมโตจับจ้องก้อนหินยักษ์ย้ายด้วยความอยากรู้ เขาก้มลงเก็บก้อนหินเล็กๆในมือ ผิวหินเย็นจัดจนฝ่ามือสั่น เสียงหัวใจเต้นดังในหู ลมหายใจถี่ขึ้นราวกับมีบางสิ่งเฝ้าจับตามอง ทุกสายตาของชาวบ้านหยุดนิ่งมองเขา ความเงียบครอบคลุมทั่วทั้งลาน แม้แต่เสียงนกร้องก็หายไป มีเพียงเสียงลมหมุนวนรอบตัว เด็กชายขว้างหินออกไปด้วยแรงทั้งหมดที่มี ก้อนหินลอยเป็นเส้นตรง กระทบกลางศิลาอย่างแม่นยำ เสียงแตกดังสนั่นก้องไปทั่วหุบเขา เศษหินปลิวกระจายราวกับฝนคม แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านพื้นดินจนเท้าสั่น สายตาของทุกคนเบิกกว้าง บางคนถึงกับถอยหลังด้วยใบหน้าซีดเผือด รอยแตกยาวปรากฏกลางศิลาเทพ ควันสีขาวบางๆลอยออกมาช้า ฮ่าฮ่า กลิ่นโลหะผสมกำมะถันแผ่ซ่านในอากาศ และบางสิ่งในรอยแยกนั้นเริ่มเคลื่อนไหว แสงสว่างสีทองสาดออกมาจากรอยแยก มันเจิดจ้าจนทุกคนต้องยกมือบังตา แต่ก้องภพกลับยืนจ้องโดยไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เสียงคล้ายกระดิ่งนับพันดังประสานกัน แฝงด้วยโทนต่ำคล้ายเสียงคำรามจากใต้ดิน พื้นรอบศิลาเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นใยแมงมุม ฝุ่นและเศษหินหล่นกราวเหมือนฝนตกหนัก ชาวบ้านหลายคนกรีดร้อง บางคนวิ่งหนีไปที่บ้าน บางคนยืนตัวแข็งราวกับรากฝังอยู่ในดิน สายตาทุกคู่จับจ้องที่ร่างเล็กตรงกลางลาน จากรอยแยกค่อยๆปรากฏเงาดำขนาดมหึมา ดวงตาสีแดงเพลิงคู่หนึ่งลืมขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ความร้อนจากลมหายใจของมันแผ่กระจาย เหมือนเปลวไฟแผ่วๆลามมาตามผิวหนัง ก้องภพยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฝ่ามือเล็กนั้นส่องประกายแสงสีทองเช่นเดียวกับในรอยแยก ทันใดนั้นเงาหมาก็หยุดเคลื่อนไหว และคุกเข่าลงตรงหน้าเด็กชาย ลมรอบตัวหยุดพัดราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวใจของทุกคนดังชัดราวกับกลองศึก ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย มีเพียงดวงตาของเงาหมาที่จ้องเด็กชายอย่างไม่กระพริบ จากนั้นเสียงโบราณก้องขึ้นในหัวของทุกคน เป็นภาษาเก่าแก่ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ทุกถ้อยคำกลับเข้าใจได้ในทันที ผู้สืบสายแห่งแสง จงนำพาเผ่าพันธุ์ของเจ้า แสงทองปกคลุมร่างก้องภพ เสื้อผ้าธรรมดากลายเป็นชุดพิธีโบราณปักลายสัญลักษณ์เทพ บนศีรษะปรากฏมงกุฎหินเล็กๆที่เปล่งประกาย และเสียงก้องจากเงาหมาประกาศก้องไปทั่วหุบเขา นี่คือผู้นำตระกูลคนใหม่ ความเงียบกลับคืนอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความเคารพและความกลัวผสมกัน ทุกคนคุกเข่าลงพร้อมกัน แม้แต่ผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุดก็โค้งศีรษะต่ำ กลิ่นดินเปียกและกลิ่นหญ้าสดคละเคล้ากับกลิ่นกำมะถัน ลมอุ่นพัดผ่านเหมือนการยอมรับของบางสิ่งที่มองไม่เห็น แสงทองค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงเด็กชายวัยหกขวบที่ยืนเงียบอยู่กลางลานหิน แต่ในรอยแยกของศิลาเทพ แสงสีแดงเพลิงยังคงส่องประกายอยู่ลึกภายใน เหมือนกำลังรอวันที่จะถูกปลดปล่อยอีกครั้ง ดวงตาของก้องภพจับจ้องไปยังรอยแยกนั้น แสงสีแดงเพลิงเต้นไหวเหมือนเปลวไฟใต้ผิวน้ำ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังเชื้อเชิญให้เข้าใกล้ เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในโสตประสาท ทุกจังหวะคล้ายสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน ความร้อนแผ่วๆแผ่ซ่านมาจากรอยแยก ผสมกับกลิ่นคาวโลหะที่เข้มข้นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาซีดเผือด ริมฝีปากสั่นจนแทบพูดไม่ออก เด็กคนนี้ คือผู้ที่ถูกเลือกเสียงของเขาเบาราวกระซิบ ชาวบ้านเริ่มพึมพำสวดมนต์เก่าแก่ บทสวดที่ไม่มีใครรู้ที่มา แต่ทุกคนรู้สึกว่ามันปกป้องพวกเขาจากสิ่งในเงามืด เสียงสวดประสานกันก้องไปทั่วลานหิน ทันใดนั้นรอยแยกก็ขยายออกช้า ฮ่าฮ่าเศษหินตกลงมาดังปังๆ แสงสีแดงเพลิงพุ่งกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆดำหมุนวนรอบยอดเขาอย่างบ้าคลั่ง ลมแรงพัดจนฝุ่นและเศษใบไม้ปลิวว่อน สายฟ้าสีเลือดแลบลงมาพร้อมเสียงคำราม ก้องภพยืนอยู่ท่ามกลางความโกลาหลแววตาของเขาไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย จากภายในรอยแยก เงาสีดำอีกเงาหนึ่งคืบคลานออกมา รูปร่างสูงใหญ่กว่าครั้งแรก ผิวเป็นเกล็ดหยาบราวกับหินภูเขาไฟที่ยังร้อน ดวงตาสีแดงฉานจ้องเด็กชายไม่วาง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความดุดันและความเกลียดชัง เสียงของมันดังลึกและสั่นสะเทือนราวกับภูเขากำลังพูด สายเลือดแห่งแสง คือผู้ที่กักขังข้าไว้ ก้องภพยกมือขึ้นอีกครั้ง แสงสีทองจากฝ่ามือสว่างจ้ากว่าครั้งก่อน พลังงานร้อนจัดไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขา ลมหายใจทุกครั้งเหมือนสูดเอาเปลวเพลิงเข้าสู่ปอด พื้นรอบตัวเริ่มเรืองแสงเป็นลวดลายวงเวทโบราณ สัญลักษณ์หลายร้อยดวงลอยขึ้นจากพื้น หมุนวนรอบก้องภพราวกับโล่ป้องกัน เสียงสวดของชาวบ้านดังยิ่งขึ้นจนแทบกลบทุกเสียงอื่น แต่เงาดำนั้นไม่หยุด มันพุ่งเข้าหาเด็กชายด้วยความเร็วเหนือสายตา แรงลมจากการเคลื่อนตัวทำให้ต้นไม้รอบลานหักโค่น เศษดินและหินปลิวกระแทกใส่ทุกคนที่ยืนอยู่ไกลออกไป แสงสีทองและสีแดงเพลิงปะทะกันกลางลานหิน เสียงระเบิดดังสนั่นจนภูเขาสั่นสะเทือน แสงจ้าปกคลุมทุกสิ่งจนมองไม่เห็นอะไรเลย ในชั่วพริบตาเสียงทุกอย่างก็หายไป เมื่อแสงเริ่มจาง ก้องภพยังคงยืนอยู่ แต่รอยแยกของศิลาเทพกลับเปิดกว้างกว่าเดิม และสิ่งที่อยู่ข้างใน เพิ่งเริ่มเผยให้เห็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น จากความมืดลึกในรอยแยก เสียงหอบหายใจหนักหน่วงดังขึ้น คล้ายสัตว์ยักษ์ย้ายที่ถูกกักขังมานานแสนนาน กลิ่นคาวโลหะและกำมะถันยิ่งทวีความรุนแรง จนผู้คนต้องเอามือปิดจมูกและถอยห่าง แสงสีแดงเพลิงภายในรอยแยกเริ่มหมุนวน ก่อเป็นลำแสงสูงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆดำเหนือหมู่บ้านแตกออกเป็นวงกว้าง เผยให้เห็นเสี้ยวจันทร์สีเลือดที่ไม่เคยปรากฏในรอบพันปี ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านทรุดตัวลงคุกเข่า น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาสั่นศีรษะช้าๆและเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ นี่คือสัญญาณแห่งการตื่น วิญญาณนักรบพันปีได้กลับมา ก้องภพจ้องเข้าไปในรอยแยกอย่างไม่ละสายตา ในความมืดนั้นเริ่มเห็นโครงร่างบางอย่างขยับ แขนที่เต็มไปด้วยเกราะหินโบราณ นิ้วมือยาวเรียวแต่เต็มไปด้วยกรงเล็บแหลมราวใบมีด เงามืดค่อยๆย่างก้าวออกมา ทุกก้าวที่มันเดินพื้นดินก็แตกร้าว ลมเย็นจัดพัดออกมาราวกับดึงเอาความร้อนจากร่างทุกคน เสียงหัวใจของชาวบ้านดังชัดเจนในความเงียบ เมื่อมันก้าวออกมาพ้นรอยแยก ร่างสูงใหญ่กว่ามนุษย์สามเท่า ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกปกคลุมด้วยหน้ากากหินแตกร้าว อีกครึ่งเผยผิวสีดำหม่นและดวงตาที่เรืองแสงสีแดงสด สิ่งมีชีวิตนั้นจ้องมองก้องภพ ก่อนจะเอ่ยเสียงทุ้มต่ำจนพื้นสั่นสะเทือน เจ้าคือผู้สืบสาย แต่เลือดของเจ้ายังไม่สมบูรณ์ มันก้าวเข้ามาใกล้จนเงาของมันปกคลุมร่างเด็กชายทั้งตัว ทันใดนั้นวงเวทสีทองรอบตัวก้องภพก็เรืองแสงแรงขึ้น สัญลักษณ์บนพื้นหมุนเร็วราวพายุ แสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและตกลงมาราวฝนแห่งเปลวไฟ กระแทกเข้ากับร่างยักษ์ย้ายจนมันชะงัก เสียงคำรามดังลั่นหุบเขา แต่แทนที่มันจะถอยกลับหัวเราะในลำคออย่างเยือกเย็น พลังของเจ้ามีไว้เพื่อปลดปล่อยข้า ไม่ใช่หยุดข้า ดวงตาของก้องภพสั่นไหวเพียงชั่ววินาที ก่อนที่เขาจะกำมือแน่น แสงสีทองในดวงตาสว่างวาบ และบางสิ่งในตัวเขาก็เริ่มตื่นขึ้นเช่นกัน บนท้องฟ้าเสียงระฆังโบราณดังขึ้นสามครั้ง สะท้อนจากภูเขาสู่หุบเขา ลมแรงโหมกระหน่ำจนต้นไม้ล้มระเนระนาด ท้องฟ้ากลับมืดสนิทราวกับรัตติกาลกลืนแสงทั้งหมด ภายใต้ความมืดนั้น มีเพียงร่างเด็กชายที่เปล่งประกายสีทอง และเงาหมาที่เรืองแสงสีแดงเพลิง ทั้งสองยืนประจันหน้ากัน ก่อนที่แผ่นดินใต้ฝ่าเท้าจะเริ่มยุบตัวลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า พื้นดินใต้ฝ่าเท้าก้องภพและเงาหมา ค่อยๆแตกเป็นเส้นยาวราวใยแมงมุม เสียงแตกของหินดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ทุกก้าวที่ทั้งสองขยับทำให้พื้นยุบลึกลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ราวกับโลกทั้งใบกำลังถูกดูดลงสู่ความว่างเปล่า รอบลานศิลาเกิดลมหมุนมหาศาล ฝุ่นและเศษหินลอยขึ้นกลางอากาศ ดวงตาของชาวบ้านเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก บางคนกรีดร้องแต่เสียงของพวกเขากลับถูกดูดหายเข้าไปในวังวนแห่งความเงียบ ก้องภพก้มมองลงไปในรอยแยกที่กำลังขยาย ภายในนั้นไม่ใช่เพียงความมืด แต่เป็นท้องฟ้าอีกแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยหมู่ดาวที่หมุนวนและแสงประหลาดสีเงิน ราวกับว่ามีโลกอีกใบอยู่เบื้องล่าง เงาหมูมาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงเกราะหินเสียดสีกันดังครืดคราด โลกแห่งแสงและโลกแห่งเงา กำลังจะรวมเป็นหนึ่ง มันยื่นมือออกมาราวกับจะจับตัวเด็กชายลงไปด้วยกัน แต่ในวินาทีนั้น เสียงระฆังโบราณดังขึ้นอีกเก้าครั้งติดกัน ทุกครั้งที่เสียงดังแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากฝ่าเท้าก้องภพ สร้างลวดลายสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นบนพื้นจนปกคลุมทั้งลาน สัญลักษณ์แต่ละดวงเต้นไหวราวกับมีชีวิต พวกมันลอยขึ้นจากพื้นและหมุนรอบร่างเด็กชาย รวมกันเป็นเกราะพลังสีทองที่หนาแน่น กระแสพลังพุ่งขึ้นจนผมและเสื้อผ้าของเขาปลิวไสว เงามือหมาชะงัก ดวงตาสีแดงเพลิงของมันแคบลง พลังนี้ เจ้าสืบทอดมาจากผู้กักขังข้า น้ำเสียงของมันไม่ใช่เพียงความโกรธแต่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ก้องภพไม่ตอบ เขาก้าวเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้า ทุกก้าวที่ย่างทำให้แสงจากวงเวทสว่างขึ้น และรอยแยกกลางลานกลับเริ่มปิดช้า ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเงาหมาก็คำรามสุดเสียง คลื่นพลังสีแดงเพลิงกระจายออกเป็นวงกว้าง แรงปะทะทำให้ชาวบ้านที่ยืนอยู่ไกลยังถูกซัดล้มลงกับพื้น ต้นไม้ใหญ่หลายต้นถูกหักโค่นราวกับไม้ขีดไฟ ก้องภพถูกแรงกระแทกจนถอยหลัง ฝ่าเท้าลากเป็นรอยยาวบนพื้นหิน แต่เกราะแสงยังคงปกป้องเขาไว้ได้ แม้เสื้อผ้าจะขาดวิ่นแต่สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รอบตัวเด็กชายแสงสีทองเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง แขนขนาดมหึมาโปร่งแสงโผล่ขึ้นมาจากพื้น มือยักย้ายนั้นกำรอบร่างก้องภพราวกับปกป้องทายาทของตน เสียงก้องลึกดังจากฟ้าและดินพร้อมกัน ผู้สืบสายแห่งข้าจงยืนหยัด ท้องฟ้าสีดำกลับเต็มไปด้วยสายฟ้าสีทอง พุ่งลงกระทบเงาหมานับสิบครั้งในพริบตา กลิ่นไหม้และฝุ่นควันปกคลุมไปทั่ว แต่ในหมอกนั้นดวงตาสีแดงเพลิงยังคงลุกโชนไม่ดับ และเงาร่างนั้น เริ่มเผยปีกขนาดมหึมาออกมาจากหลัง ปีกที่ทำให้ท้องฟ้ามืดลงราวกับรัตติกาลกลืนแสงทั้งหมด เมื่อปีกมหึมาแผ่ขยายจนบังแสงทั้งหมด ลมแรงจากการกระพือทำให้ภูเขาสั่นสะเทือน ฝุ่นและเศษหินลอยขึ้นกลางอากาศราวกับถูกดูดเข้าไป เสียงกระพือปีกแต่ละครั้งดังลึกและหนัก จนอกของชาวบ้านสั่นสะท้านตามจังหวะ ขนนกบนปีกนั้นไม่ใช่ขนนกธรรมดา แต่เป็นเศษแผ่นหินแหลมคมเรียงตัวซ้อนกัน แต่ละแผ่นเรืองแสงสีแดงราวกับถูกเผาจากภายใน ความร้อนแผ่ซ่านออกมาจนต้นไม้รอบลานเริ่มเหี่ยวเฉา ก้องภพเงยหน้ามอง สายตาของเขาไม่สั่นไหวแม้เผชิญกับพลังมหาศาล มือเล็กกำแน่น วงเวทใต้ฝ่าเท้าเริ่มหมุนเร็วขึ้น สัญลักษณ์โบราณเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีขาวเรืองรองจ้า เสียงจากฟากฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ลึกกว่าเดิมราวกับมาจากก้นบึ้งของโลก ผู้ถือแสง เจ้าจำเป็นต้องผนึกอีกครั้งมิฉะนั้นโลกทั้งสองจะดับสูญ ทันทีที่เสียงนั้นจาง ปีกของเงาหมาก็กระพือเต็มแรง แรงลมกระแทกลงมาราวกับภูเขาถล่ม พื้นหินแตกกระจายเป็นหลุมลึก และวังวนสีแดงเพลิงปรากฏกลางอากาศ หมุนวนราวจะดูดทุกสิ่งเข้าสู่ความว่างเปล่า ชาวบ้านที่เหลือเพียงไม่กี่คนถูกดูดเข้าใกล้วังวน เสียงกรีดร้องดังระงม ผู้เฒ่าพยายามสวดมนต์ต้านพลัง แต่คำสวดกลับถูกแรงดูดฉีกขาดไปกับลม ก้องภพกระโดดขึ้นสูง ฝ่าเท้าแตะวงเวทที่ลอยอยู่กลางอากาศ ทุกครั้งที่แตะพลังสีขาวจะพุ่งออกเป็นระลอกคลื่น ก่อกำแพงพลังกันไม่ให้วังวนขยายตัวเงาหมาสยยิ้ม เด็กน้อย เจ้าคิดว่าพลังของเจ้าจะหยุดข้าได้หรือ มันยกแขนขึ้นเผยให้เห็นอาวุธโบราณคล้ายหอกที่สร้างจากกระดูกดำ ปลายหอกส่องแสงสีแดงเลือด และมีควันดำลอยวนรอบ มันฟาดหอกลงมาด้วยความเร็วเหนือสายตา เสียงเฉือนอากาศดังแหลมกรีดหู ก้องภพยกมือขึ้นป้องกัน ทันใดนั้นเกราะพลังสีขาวหนาทึบก็ปรากฏรอบตัว แรงปะทะทำให้ท้องฟ้าสั่นสะท้าน แสงสีขาวกับสีแดงเพลิงปะทะกันจนเกิดประกายไฟกลางอากาศ พื้นดินเบื้องล่างเริ่มยุบตัวมากขึ้น รอยแยกเก่าแตกกว้างราวกับจะกลืนลานศิลา ภายในรอยแยกเสียงคำรามนับร้อยดังประสานกัน เหมือนมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายรอคอยจะหลุดออกมา ก้องภพกัดฟันแน่น รู้ว่าหากปล่อยให้รอยแยกเปิดออกมากกว่านี้ จะไม่มีสิ่งใดหยุดภัยพิบัติที่จะตามมาได้ เขาหลับตาหายใจเข้าลึก และรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่ฝ่ามือ ร่างของเด็กชายเริ่มส่องสว่างจนแสบตา ผมและดวงตากลายเป็นสีขาวโพลน เสียงหัวใจของเขาดังเป็นจังหวะเดียวกับเสียงระฆังโบราณ และบนท้องฟ้าก้อนเมฆสีทองก่อตัวเป็นรูปสัญลักษณ์ยักษ์ย้าย ที่ส่องแสงปกคลุมทั่วหุบเขา เงาหมาชะงักเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะคำรามและพุ่งเข้าใส่ก้องภพเต็มกำลัง แต่ทันใดนั้น แสงสีขาวจากร่างเด็กชายก็ระเบิดออกเป็นคลื่นมหาศาล กลืนทั้งลานศิลาปีกลมหึมาและวังวนสีแดงเพลิง เข้าสู่ความเงียบงันที่ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด ในความเงียบงันที่ปกคลุมทุกสิ่ง เถ้าฝุ่นลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศราวกับเวลาหยุดหมุน ท้องฟ้ากลายเป็นสีขาวโพลนไร้ดวงอาทิตย์ไร้เงา ทุกคนที่เหลือรอดยืนนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ ไม่มีเสียงแม้แต่การเต้นของหัวใจ ก้องภพยืนอยู่ตรงกลาง ร่างเล็กของเขาถูกปกคลุมด้วยเปลวแสงสีขาวที่ยังคงลุกโชน แสงนั้นสว่างจนไม่อาจมองตรงๆ ได้ ราวกับร่างของเขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้า ดวงตาสีขาววาววับจ้องตรงไปยังจุดที่เงาหมาเคยยืนอยู่ เมื่อแสงเริ่มจางลง ร่างของเงาหมาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส ปีกด้านหนึ่งแตกหักเศษเกราะหินร่วงหล่นกระจาย เลือดสีดำไหลออกมาจากรอยแผล ส่งกลิ่นคาวรุนแรงไปทั่วบริเวณ แม้บาดเจ็บแต่มันยังหัวเราะต่ำ เสียงหัวเราะสะท้อนก้องในอากาศที่ไร้ขอบเขต เจ้ามีพลังของผู้กักขัง แต่เจ้าขาดความโหดเหี้ยมที่จะใช้มัน คำพูดนั้นก้องชัดในหัวก้องภพ ไม่ใช่เพียงการพูดแต่เป็นการสอดแทรกความคิดโดยตรง พื้นใต้เท้าของเด็กชายเริ่มสั่น รอยแยกที่เพิ่งถูกปิดกลับค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เส้นแสงสีแดงเพลิงพุ่งออกมาจากขอบรอยแตก เหมือนเส้นเลือดของโลกกำลังปะทุ เสียงคำรามจากเบื้องล่างดังกว่าเดิมหลายเท่า ก้องภพหันไปมองชาวบ้านที่เหลือรอด ทุกคู่ตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ผู้เฒ่าใช้แรงเฮือกสุดท้ายเอ่ยเตือน ถ้ารอยแยกเปิดจนสุด สิ่งที่อยู่ในนั้นจะไม่มีวันหยุด เด็กชายกำหมัดแน่นจนเลือดซึมออกมา เขารู้ว่าไม่มีเวลามากพอสำหรับการลังเล แสงสีขาวรอบตัวเขาเปลี่ยนเป็นสีทองอมแดง คลื่นพลังแผ่ซ่านออกจากร่างราวกับเปลวเพลิงที่ไม่มีความร้อน แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เงาหมาชี้หอกกระดูกดำมาที่เขา ถ้าเจ้าปิดรอยแยกข้าจะหายไปตลอดกาล แต่เจ้าจะเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต น้ำเสียงนั้นไม่ได้เยาะเย้ยหากเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เหมือนมันกำลังบอกความจริงที่เด็กชายยังไม่รู้ ในเสี้ยววินาทีความทรงจำบางอย่างไหลบ่าเข้าสู่หัวก้องภพ ภาพครอบครัวที่เขาไม่เคยจำได้ชัดเจน เสียงหัวเราะของหญิงคนหนึ่งที่กอดเขาแน่น และเสียงผู้ชายพูดเบาๆ ว่า เมื่อถึงเวลา เลือกระหว่างโลกทั้งสองหรือเลือกรักษาเธอ หัวใจของก้องภพเต้นแรงจนเจ็บ เขาสะดุดกับความจริงที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งหรือใครบางคนกำลังอยู่ในโลกอีกด้านของรอยแยก และการปิดมันอาจหมายถึงการสูญเสียครั้งเดียวและตลอดกาล ลมหมุนวนแรงขึ้น เศษหินเศษดินและประกายแสงทองแดงลอยเต็มอากาศ เสียงจากรอยแยกดังขึ้นราวกับกำลังเรียกชื่อของเขา ก้องภพ ก้องภพ เงาหมายังคงยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีแดงเพลิงนั้นเต็มไปด้วยความรู้และความลึกลับ มันรอคำตอบของเด็กชาย และโลกทั้งสอง ก็รอการตัดสินใจครั้งนี้เช่นกัน ก้องภพยืนนิ่ง แสงทองแดงรอบกายสั่นไหวราวกับสะท้อนความลังเลในใจ เสียงเรียกชื่อเขาจากรอยแยกยิ่งดังชัดขึ้น ราวกับต้นกำเนิดเสียงอยู่เพียงแค่เอื้อมมือถึง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขารู้สึกถึงความร้อนแล่นผ่านเส้นเลือด เหมือนมีบางสิ่งตื่นขึ้นพร้อมกับความสับสนของเขา สายตาเหลือบไปยังเงาหมาที่เฝ้ามองอย่างไม่เร่งรัด แววตานั้นไม่ใช่เพียงศัตรู แต่เหมือนกำลังทดสอบ ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านพยายามตะโกน อย่าหลงไปตามเสียง โลกเราจะดับสูญ แต่เสียงนั้นเบาราวกับถูกกลืนไปกับสายลม ชาวบ้านคนอื่นๆก็คุกเข่าด้วยความสิ้นหวัง บางคนปิดตาไม่อยากเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น รอยแยกใต้เท้าขยายออกกว้าง แสงสีแดงเพลิงพุ่งขึ้นสูงและบิดตัวเป็นเส้นเกลียว ภายในนั้นเผยให้เห็นภูมิทัศน์ของอีกโลกหนึ่ง ท้องฟ้าสีมรกตหมุนวน แม่น้ำลาวาสีทองไหลผ่านหุบเขาแปลกประหลาด และบนฝั่งไกลสุดสายตา เด็กชายมองเห็นเงาร่างหนึ่งกำลังโบกมือหาเขา เขาจำได้ทันทีว่าเป็นใคร ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นคือภาพที่คอยปรากฏในฝันของเขามาเสมอ รอยยิ้มอ่อนโยนและน้ำเสียงอุ่นที่ไม่เคยเลือนหายจากหัวใจ นั่นคือแม่ แม่ที่เขาไม่เคยพบตั้งแต่จำความได้ ความทรงจำพุ่งกลับมาราวกับกระแสน้ำเชี่ยว เสียงหัวเราะในยามเย็น กลิ่นหอมของดอกไม้ที่แม่เคยทัดไว้หลังหู และคืนสุดท้ายที่เธอหายไป เสียงกรีดร้องและประกายสีแดงเพลิงจากฟากฟ้า เงาหมาพูดขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในโลกของข้าถูกพันธนาการไว้ด้วยคำสาปแห่งแสง เจ้ามีพลังพอที่จะเปิดทางและพาเธอกลับมา หรือเจ้าจะปิดรอยแยกและปล่อยให้เธอหายไปตลอดกาล ก้องภพหอบหายใจถี่ มือกำจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ หยดเลือดแดงหยดลงบนพื้นหินแตก ทันใดนั้นวงเวทใต้ฝ่าเท้าก็สว่างขึ้นกว่าเดิม เหมือนรับรู้ถึงความตัดสินใจที่กำลังใกล้เข้ามา ผู้เฒ่าตะโกนอีกครั้ง หากเจ้าทำลายรอยแยกโลกเราจะอยู่รอด แต่เจ้าจะสูญเสียเธอไปชั่วนิรันดร์ เสียงนั้นสั่นด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็เต็มไปด้วยการวิงวอน ลมแรงพัดกรรโชกจากทั้งสองด้าน ฝุ่นและเศษหินปลิววนรอบร่างเด็กชาย หนึ่งด้านคือพลังแสงสีทองขาวโพลน อีกด้านคือสีแดงเพลิงร้อนระอุ ทั้งสองแรงปะทะกันกลางร่างของเขา ก่อให้เกิดเส้นสายฟ้าสีทองแดงที่แตกกระจายบนผิว เงามือหมายกหอกกระดูกดำขึ้น ปลายหอกเรืองแสงแดงราวเลือดสด เลือกซะ ก่อนที่รอยแยกจะเปิดเอง น้ำเสียงนั้นเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ก้องภพมองไปยังเงาร่างของแม่ในอีกฟากโลก น้ำตาร้อนเผาไหลลงสองข้างแก้ม หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ร่างกายสั่นสะท้านเพราะแรงพลังทั้งสองกำลังฉุดดึง แต่ในแววตาเริ่มมีประกายแห่งการตัดสินใจ รอยแยกส่งเสียงคำรามดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าจนพื้นรอบๆเริ่มยุบตัวลงเป็นวงกว้าง ชาวบ้านที่อยู่ไกลต้องวิ่งหนี ท้องฟ้าสั่นสะเทือนและเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มีเพียงแสงสองสีจากร่างเด็กชายและเงาหมาที่ฉายชัดอยู่กลางความมืดนั้น ดวงตาของทุกคนยังคงจับจ้องไปที่รอยแยกกลางศิลา เสียงแตกดังครืดคราดยังไม่หยุด เศษผงหินร่วงลงเป็นสาย กลิ่นกำมะถันเริ่มเข้มขึ้น แสบจมูกจนหลายคนต้องยกแขนขึ้นปิด จากความมืดในรอยแยก มีแสงสีทองอ่อนๆแผ่วลอดออกมา มันเต้นไหวราวเปลวไฟที่ไม่มีลมพัด อบอุ่นและเย็นเยียบในเวลาเดียวกัน ให้ความรู้สึกทั้งดึงดูดและน่าหวาดหวั่น ก้องภพยืนนิ่ง หัวใจเขาเต้นถี่ราวกับจะทะลุออกจากอก ฝ่ามือชื้นเหงื่อ เสียงหายใจดังสะท้อนในหัวตนเอง เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งภายในรอยแยกกำลังเฝ้ามองเขาอยู่โดยตรง ทันใดนั้น เสียงต่ำลึกดังก้องราวกับมาจากใต้พื้นโลก มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่ฟังชัดในหัวของทุกคน เป็นคำพูดที่พวกเขาไม่เคยได้ยิน แต่กลับเข้าใจได้ทันที ผู้สืบทอด มาถึงแล้ว แสงทองเริ่มขยายออก ไหลเป็นลำเหมือนน้ำที่ค่อยๆ ริน ห่อหุ้มตัวเด็กชายทั้งร่าง อุณหภูมิรอบข้างเปลี่ยนไปทันตา ความหนาวเย็นหายไปเหลือเพียงแรงกดดันหนักอึ้ง เหมือนอากาศถูกบีบจนแน่นจนหายใจลำบาก ผู้เฒ่าของหมู่บ้านทรุดตัวลงคุกเข่า น้ำเสียงสั่นขณะเอ่ยว่า นี่คือผู้ถูกเลือก ผู้นำตระกูลคนใหม่ เสียงฮือฮาดังกระจาย บางคนตกใจจนถอยหนี บางคนก้มหน้าลงกับพื้นไม่กล้ามอง แต่ก้องภพยังคงจ้องเข้าไปในรอยแยก เหมือนถูกตรึงเอาไว้ด้วยสายตาที่มองกลับมา ภายในรอยแยก เงาร่างบางสิ่งค่อยๆ ปรากฏ สูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดา มีผิวคล้ายหินผสมโลหะ ดวงตาสีแดงเรืองแสง และทุกครั้งที่มันก้าวออกมา พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างน่ากลัว เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงก้องภพที่ได้ยิน แต่ทุกคนในลานศิลาต่างได้ยินเหมือนกัน เจ้าคือผู้เดียว ที่จะตื่นข้าจากพันปีแห่งการรอคอย เด็กชายรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ไหลเข้ามาในร่างผ่านฝ่ามือ เส้นเลือดในแขนเรืองแสงทองจาง ฮ่าฮ่า เหมือนลวดลายโบราณที่กำลังถูกสลักลงบนผิว ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเปลี่ยนสี เมฆดำหมุนวนราวกับพายุ สายฟ้าฟาดลงรอบๆศิลา แต่ไม่มีแม้แต่ประกายหนึ่งจะโดนตัวเด็กชาย ราวกับพลังทั้งหมดถูกกันออกไปโดยสิ่งที่อยู่ในรอยแยก แล้วเงาร่างนั้น ยกมือขึ้นวางบนศิลาเทพ เกิดเสียงแตกดังสนั่นอีกครั้ง รอยแยกขยายจนเผยให้เห็นโพรงลึกมืดมิด เหมือนปากถ้ำที่นำไปสู่โลกอีกใบ และก้องภพถูกพลังบางอย่างดึงเข้าไปในนั้นต่อหน้าทุกคน แสงทองจางลงช้าๆจนเหลือเพียงประกายเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ เสียงครืนครันใต้ดินเงียบหายราวกับไม่เคยเกิดขึ้น รอยแยกบนศิลาเทพค่อยๆปิดตัวลงเองอย่างน่าอัศจรรย์ ทิ้งไว้เพียงรอยแตกเส้นบางๆเหมือนรอยแผลที่กำลังสมาน ผู้คนในหมู่บ้านยังคงยืนนิ่ง ดวงตาทุกคู่จับจ้องไปยังจุดที่ก้องภพหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ผู้เฒ่าหมู่บ้านหลับตาลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาจะกลับมา เมื่อถึงเวลาที่โลกต้องการ ลมอุ่นพัดผ่านลานศิลา พัดเศษผงหินให้กระจายไปในอากาศ ราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้และบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ในความทรงจำของมัน จากวันนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เฝ้ารอผู้ถูกเลือก ด้วยความเชื่อว่าก้องภพยังคงมีชีวิต และกำลังเดินอยู่ในหนทางที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่า จะนำพาโลกไปสู่ความรุ่งโรจน์หรือความมืดมิด และตำนานของศิลาเทพก็ถูกเล่าขาน กลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าจะไม่มีวันลืม จนกว่าจะถึงวันที่รอยแยกเปิดขึ้นอีกครั้ง